สาวเกาหลีคนนี้เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกับเพื่อนของเธอ เพราะว่าเธอนั้นอยากที่จะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชีวิตของผู้คนในประเทศไทย โดยก่อนที่เธอจะเดินทางมาที่นี่ เธอได้หาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยมาว่า เป็นประเทศที่น่าอยู่ และผู้คนก็เป็นมิตร ซึ่งแตกต่างจากที่เกาหลีของเธอโดยสิ้นเชิง โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเธอจะพูดถึงประเทศไทยกันว่าอย่างไรบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ พวกเธอทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว และตอนนี้พวกเธอก็ได้มานั่งอยู่บนรถ และกำลังเดินทางไปหาที่พักเพื่อที่จะพักผ่อน ต่อมาพวกเธอก็ได้เดินทางมาที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง พอพวกเธอเดินเข้าไปภายในแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปเช็คอิน และก็ได้เข้าไปนอน 2 ชั่วโมงต่อมา พวกเธอก็ได้ออกมาข้างนอก และก็ได้พากันมานั่งที่โต๊ะ เพื่อที่จะมาพับดอกบัว พอพวกเธอพับดอกบัวเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มาทานอาหารเช้า พวกเธอบอกว่าอาหารที่โรงแรมนี้มันอร่อยมาก ในเวลาต่อมา หลังจากที่พวกเธอทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มานั่งรถแท็กซี่ และได้เดินทางกันมาที่วัดอรุณ พอพวกเธอมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปหาร้านเช่าชุดไทย เพราะว่าพวกเธอนั้นอยากที่จะลองใส่ชุดไทยแบบโบราณเข้าวัดดู พอพวกเธอแต่งตัวกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปภายในวัดอรุณ จากนั้นพวกเธอก็บอกว่าวัดอรุณสวยงามมาก ที่นี่มีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ และฉันยังเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมากมายที่ใส่ชุดไทยแบบโบราณ และพวกเขาก็ดูสวยหล่อกันมากๆ พอพวกเธอเที่ยวชมกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกลับ พอพวกเธอเดินทางกลับขึ้นฝั่งกันมาแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกันมาต่อที่วัดโพ พอพวกเธอเข้ามาภายในวัดโพ พวกเธอก็ได้เห็นการตกแต่งและประติมากรรมของวัดโพ พวกเธอบอกว่ามีการตกแต่งด้วยสีทองและสีเงินเป็นจำนวนมาก มันทำให้วัดดูเปล่งประกาย และก็สวยเอามากๆ แถมที่นี่คนก็มาเที่ยวเยอะกันจริงๆ พอเที่ยวชมเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มาต่อที่พระบรมมหาราชวัง เป็นที่สุดท้าย ต่อมาเมื่อพวกเธอเดินออกมาข้างนอกแล้ว พวกเธอก็ได้พากันไปที่ร้านขายดอกไม้ ก่อนที่จะไปร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปสั่งเครื่องดื่ม ในเวลาต่อมา พอตกเย็นแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะมากินอาหารเย็น พอพวกเธอเข้ามาภายในร้าน พวกเธอก็ได้สั่งอาหารมากิน และก็มาชมบรรยากาศและพระอาทิตย์ตกดินที่แม่น้ำเจ้าพระยา พอทานอาหารกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มานั่งรถตุกๆ และได้พากันเดินทางไปที่ถนนข้าวสาร พอพวกเธอมาถึง พวกเธอก็ได้เข้าไปที่ร้าน paint เฮนนา เธอบอกว่าที่ฉันมาร้านนี้ เพราะว่าเพื่อนของฉันพามา ฉันก็เลยต้องมา paint กับเธอ พอ paint เสร็จแล้ว พวกเธอก็บอกว่ามันสวยมากๆ จากนั้นพวกเธอจึงได้พากันเดินเที่ยวชมที่ถนนข้าวสารกันต่อ จนไปเจอกับร้านขายผัดไทย เมื่อพวกเธอได้เห็นกับผัดไทย พวกเธอก็เลยซื้อมากันคนละหนึ่งกล่อง ต่อมาพวกเธอก็ได้มาเจอกับร้านขายสัตว์เลี้ยง พอพวกเธอเดินเข้ามา และได้เห็นกับเหล่าสัตว์เลี้ยง พวกเธอก็ได้เข้าไปถ่ายรูปกับ sugar glider พวกเธอบอกว่ามันน่ารักมากๆ พอถ่ายรูปเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกันไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับร้านขายผลไม้ พอพวกเธอเห็นผลไม้ พวกเธอก็ได้ซื้อมา หลังจากนั้นพวกเธอจึงเดินทางกลับไปที่พัก ในวันต่อมา พวกเธอก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และได้ลงมาทานอาหารเช้ากันที่โรงแรม ก่อนที่จะขึ้นรถแท็กซี่ออกเดินทางไปหาที่พักใหม่ พอพวกเธอเดินทางมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปเช็คอิน และได้เข้าห้องไป พอเข้ามาภายในห้องแล้ว พวกเธอก็บอกว่าห้องของเราดูดีมาก และวิวก็สวยมากด้วย เราสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้จากตรงนี้เลย หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางกันมาที่สวนลุมพินี และพวกเธอก็ได้เห็นกับมังกรโคโมโด พวกเธอบอกว่าที่สวนลุมพินีมีมังกรโคโมโดอยู่กันเยอะมากๆ พอพวกเธอเดินเที่ยวเล่นที่สวนลุมพินีเสร็จแล้ว พวกเธอจึงได้เดินทางกลับไปที่โรงแรม พอพวกเธอกลับมาถึง พวกเธอก็ได้มาว่ายน้ำก่อนที่จะขึ้นห้องไปแต่งตัว พอพวกเธอแต่งตัวกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ออกเดินทางไปที่ร้านสปาแห่งหนึ่ง ต่อมาหลังจากที่พวกเธอใช้บริการเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้พากันมาที่ไอคอนสยาม พอพวกเธอเดินเข้ามาภายในห้าง พวกเธอก็ได้เข้าไปเดินดูอาหาร และก็ได้ซื้อมาหลายอย่าง ก่อนที่จะนำไปนั่งกินกันที่โต๊ะกันอย่างอร็ดอร่อย ในเวลาต่อมา พวกเธอก็ได้มานั่งเรือ เพื่อที่จะทานอาหารค่ำที่แม่น้ำเจ้าพระยา พอพวกเธอขึ้นมาบนเรือแล้ว พวกเธอก็ได้มากินอาหาร หลังจากนั้นพวกเธอจึงได้ขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าของเรือ เพื่อที่จะไปเที่ยวชมบรรยากาศปาร์ตี้สังสรรค์ และร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน กับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ต่อมาหลังจากที่พวกเธอล่องเรือกันเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกลับไปที่โรงแรมของพวกเธอ และเรื่องราวของพวกเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ